ถ้าพูดถึงโมโคเซ่คุณนึกถึงอะไร
นึกถึงอะไรที่ cool ๆเท่ๆแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นนิดนึง
เป็นแบรนด์เสื้อผ้าหรือน้ำหอม
โมโคเซ่คือ
ไม่รู้
ก็เกี่ยวกับพวกความงามอะไรพวกนี้แหละ
อยากรู้ไหมว่ามาจากประเทศอะไร
ญี่ปุ่นหรือเปล่าคะ
อเมริกาเปล่า
น่าจะเกาหลีค่ะ
ฝรั่งเศสปะคะ
โมโคเซ่เหรอเลิศนะเธอ
มันเลิศนะเธอ confirm
อยากขาวกระจ่างใสกับครีมไทยมาตรฐานสากล พิสูจน์ด้วยตัวคุณเอง
www.mokose.com
www.mokose.com
โทร 0846132424
พี่เฮเลนไปออกแล้วเขาบอกว่านางเอกวอลอะ ทำหน้ากับโมหน้ากับพี่เอแล้วก็ชิ่งออกไปจากโมจากค่ายพี่เอคนก็เลยตีความเป็นเราหรือเปล่า
ไม่ใช่วิวแน่นอนค่ะ เพราะว่าก็ไม่ได้เคยทำอะไรทำหน้าอะไรกับพี่เอแล้วก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรกับพี่เอเลยค่ะวิวก็เข้า Exact ของวิวธรรมดา
งงไหมคะที่พี่เฮเลนเขาออกมาบอกเหมือนเป็นนางเอกวอคนก็เลยเหมือนแบบมองว่าเป็นเราแน่นอนอะไรเงี้ย
พอมันพอเป็นวอลแหวนมันก็เลยทำให้คนนึกถึงเราได้ค่ะแต่ว่าวิวไม่ได้ทำอะไรอยู่แล้วก็เลยมั่นใจแล้วก็กับพี่เฮเลนก็รู้จักกันดีไม่ได้มีอะไรเลย ไม่มีค่ะแล้วก็ไม่ใช่วิวแน่ๆวอลแหวนอื่นหรือเปล่าคือเราไม่เคยมีไม่มีปัญหาอะไรเลยค่ะแล้วก็กับพี่เอด้วยก็ไม่มีปัญหาอะไรเลย
สนิทกันไหมคะกับพี่เฮเลน
ไม่ได้สนิทค่ะแต่ว่ารู้จักพี่ทั้งสองคนค่ะ
แต่ในข่าวแต่เหมือนเขาให้สัมภาษณ์บอกว่าแบบดูเนรคุณเลยนะคำใช้คำค่อนข้าง
โอ้ไม่ใช่แน่ๆเพราะว่าวิวไม่เคยทำเหมือนแบบว่าอะไรดีคะคือพี่เอไม่เคยเหมือนทำอะไรให้หมายถึงว่าเราไม่ได้เคยไปติดหนี้บุญคุณหรืออะไรพี่เขาแล้วก็นับถือพี่เขาเป็นพี่คนนึงทั้งพี่เอแล้วก็พี่เฮเลนเองก็ไม่เคยมีปัญหาอะไรเลย
จะเคลียร์กับพี่เฮเลนค่ะต้องแล้ว
คงไม่ได้ไปเคลียร์กับพี่เขาเพราะว่าวิวไม่ได้มีปัญหาอะไรด้วยอ่ะมันไม่ใช่เราอะค่ะเราก็ไม่จำเป็นต้องไปถามอะไร
เขาว่าเราไปแบบจิ้มหน้าไปแบบทำหน้ามาหลายรอบอะไรเงี้ยเราซีเรียสไหมเอ่ย
ไม่ค่ะเพราะว่ามันไม่ใช่เราเราก็เลยไม่ได้รู้สึกแบบเดือดร้อนอะไรอยู่แล้วค่ะแต่ว่าก็คือได้มีโอกาสมาพูดตรงนี้ก็ดีเหมือนกันเพราะว่าจริงๆเหมือนได้ยินข่าวมาแต่ว่าเราไม่ได้สนใจอะไรคือไม่ทราบว่ามันแรงอะไรยังไงแค่ไหนอะค่ะแต่ว่าไม่เกี่ยวกับเราแน่ๆ
จริงๆแล้วเราเป็นของพี่เอมาก่อนก่อนในสังกัดพี่เอมาก่อน
พี่เอเคยดูคือเคยเข้ามารู้จักพี่เอก่อนที่จะเข้า Exact อะค่ะแต่ว่ายังไม่ได้ทันทำงานอะไรยังไงแล้วก็คือว่าเซ็นกับ Exact พอดีค่ะ
คนก็เลยคิดว่าเป็นเราแน่นอน
ใช่แต่ว่าซึ่งมันไม่ใช่เลยเพราะว่าวิวเจอก็เจอกับพี่เขาปกตินะก็แบบเจอก็ทักทายปกติเราไม่ได้มีปัญหาอะไรค่ะวิวว่าช่วงนี้มันอาจจะมีข่าวแบบนี้เยอะมันก็เลยเป็นกระแสกันไป
ตอนที่อยู่กับพี่เอได้เซ็นสัญญาได้อะไร เป็นทางการคะ
ก็ได้ก็คุยกันเหมือนพี่เอดูงานให้อะไรค่ะในช่วงแรกๆที่เรายังไม่ได้สังกัดใครอะไรเงี้ยค่ะพี่เอก็ดูงานให้
แต่ไม่ได้มีอะไรก็อะไรนะ
แล้วก็ พอหมายถึงพอเข้า Exact ก็เป็นสัญญากับ Exact ไปอะค่ะ
จบสวยไหมคะกับพี่เอตอนที่ออกมา
ไม่มันเราไม่ได้จบอะไรกันเลยค่ะคือตอนนี้ก็ยังรู้จักกันอยู่แต่เพียงแค่ว่าพอมาเปลี่ยนเป็น Exact ดูแลพี่เอเขาก็เลยไม่ได้ดูเขาพี่เอก็ดูแลเด็กๆน้องๆไปอะไรเงี้ยค่ะ
จะมีโทรหาพี่เฮเลนไหมคะเคลียร์เป็นการส่วนตัว
ไม่ค่ะไม่เคลียร์เพราะว่ามันไม่ใช่เราอยู่แล้วค่ะแบบเราไม่เคยทำอะไรให้คือไม่เคยมีผิดใจอะไรกันด้วยค่ะ
ล่าสุดเห็นว่าไปพักร้อนมาเนาะ
ค่ะ
เป็นไงบ้างไปทะเลมา
ไปทะเลมาค่ะก็เป็น
ค่ะ
ยังไม่ได้วางแผนอะไรคือเรียกไปกับเพื่อนๆคือตอนแรกเหมือนจะไปแค่ใกล้ๆพัทยาอะไรเงี้ยแล้วมันเราไม่ได้จองโรงแรมอะไรไว้เลยแล้วเพื่อนก็เลยเถิดไป
ไปไหนครับสรุป
ไปเสม็ดค่ะ
กี่วันเลยนะวิว
อ๋อ
วิวไปแค่คืนเดียวเองค่ะ
ครับมีคนแซวว่า
อันนี้เรียกว่า พักร้อนหรือว่าไปพักใจคะหนีร้อนเลย
อะไรนะครับ เออ หนีรักไปอย่างนี้
ก็จริงๆก็คือทั้งพักกายพักใจค่ะคือแบบว่าเราทำงานเหนื่อยด้วย
เออ
แล้วมันก็มีเรื่องราวต่างๆเยอะแยะมากมายคือช่วงที่ผ่านมาวิวก็มีข่าวอย่างงู้นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะคือจริงๆคือเราไปเหมือนไปผ่อนคลายไปสนุกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ดีขึ้นไหมคะหลังจากกลับจากทะเล
มันก็ดีได้ผิวดำ <laughs> มันก็สนุกดีค่ะแต่ว่ามันเหนื่อยไปวิวรู้สึกว่าไปแป๊บเดียวอ่ะมันเลยเหมือนเรารีบๆทำอะไรไปทั้งหมดทุกอย่าง
แสดงว่ายังพักรักไม่ได้เต็มที่ยังมีความทุกข์กลับมาอยู่ไหมคะ
ไม่ค่ะเรา happy ดีค่ะเรื่องความรักหรือเรื่องชีวิตเรื่องงานอะไรไม่ได้มีปัญหาอะไร
จะไปปรึกษาพี่อ้อยอีกรอบไหมคะ
แสดงว่าพลัง
<laughs> ไม่แล้วค่ะพี่อ้อยแบบแค่ขำๆแล้วมันกลายเป็นปัญหาไปเลย
เออ แสดงว่าพลังใจหมดเหรอวิวหรือยังไงอะ
<laughs> ไม่แบบคนเราเหมือนแบบเวลาคนเหนื่อยๆก็อยากไปทะเลไปธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็คือไปเล่นๆไม่ได้มีอะไรคือไปกับเพื่อนไปแค่คืนเดียว
แต่มีแต่เพื่อนสาวๆมีเพื่อนหนุ่มๆไปด้วยไหมคะทริปนี้
ชิลๆไม่มีหนุ่มคนเดียวแบบน้องๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ว่าเพื่อนเราก็ขึ้นเหมือนกับโฮสแทนบอกว่าจะเป็นกำลังใจให้เต๋ออะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดอะไรขึ้นก็ตามอะไรเงี้ย
เพราะว่าช่วงนี้เหนื่อยแล้วเขาเห็นว่าเราเจอแบบปัญหาอะไรอย่างเงี้ยเยอะค่ะแบบหลายๆเรื่องอะไรอย่างเงี้ยก็เลยให้กำลังใจรวมพลกันเฉยๆ
ได้เกี่ยวอะไรกับหมากเปล่าเลย
no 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 ไม่เกี่ยวค่ะค่ะ
โอเคนะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับวิวขอบคุณวิว
เพียงแค่กดรับสมัครรับข้อมูลเป็นสมาชิก YouTube PR Variety คุณก็จะไม่ตกเทรนด์กับคลิปข่าวบันเทิงสด ด่วนเด็ดเผ็ดร้อนแบบฟรีๆก่อนใคร และถ้าคุณเป็นคอละครที่ชอบนำกระแส เรามีเรื่องย่อแบบไม่จำกัดค่ายให้อัปเดตแบบจุใจ กระแสเบื้องหลังอีเวนต์สุดแซ่บกองละครสุดฮิตแบบ unseen ที่คุณต้องร้องว้าว พร้อมเช็กดวงการงานการเงินความรักแบบแน่นๆไม่เสียเงินทุกสัปดาห์กับ www.prvariety.com ก็จะครบจบได้ในหนึ่งเดียว